ปลาเราไปไหนหมดเนี่ย
มัวแต่ส่องนกปลาหาย
เออปลาหายหมดแล้ว ปลาไม่ขึ้นนะคะปลาไม่ขึ้น มองด้วยตาเปล่าเห็นนะคะ
อ่ะอยู่นั่นแหละ
กลางปีก
สวยอ่ะดูดิมันเท่อะ เนาะเท่เนาะ เมื่อก่อนอยู่เสานู้นใช่ไหม
เสาโน้นก็อยู่เสานี้ก็อยู่โอ้ อย่างสวยเลยอ่ะเขากางปีกแถวให้แห้งนะเออ
สะบัดสะบัดน้ำ
เออโอ้โห สะบัดใหญ่เลย <laughs> เอาตัวเล็ก
เท่ ถ่ายอีกรอบนึง เอาให้พี่ไปเลย
นู่นเสาเสาโน้นก็มี <laughs> มีสองเสาเลย ถ่ายอีกถ่ายเป็นคลิปสั้นให้เจ้หน่อย
ถ่ายไว้เต็มเลย
<laughs> เจ้เอาแค่5 วิก็พอเอาเนี่ยตอนแกสั่นปีกเนี่ยเอาให้เจ้หน่อย ซูมไปใกล้ อ๋อ สวยสวยงามก็ได้ก็ได้ก็ได้ว้าวอาปากความมันนะ
20 วิ ส่งไปเลยนะ
จ้ะ
มันจะได้ไม่ซ้ำ ได้ละ นางสาวเอื้อมพรเนี่ยเปลี่ยนรูปบ่อยแท้นางสาวเอื้อมพร
อ้าวหันหน้ามาทางนี้แล้ววันนี้นกอะ เมื่อกี้ <laughs> ดูคุณนกเขาหันหน้ามาทางนี้แล้ว
มันจะมีเสียงเรือมาหรือเปล่า
อืม
เสียงอะไรดังเป๊ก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 
เอ้าแม่นอีหลี
เห็นไหมบอกแล้วว่าเสียงเป๊ก
เรือขายก๋วยเตี๋ยว
สนไหม
สนถ่ายคลิป ก๋วยเตี๋ยวเรือ อ่ะมีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย <laughs> โอ้น้องแตนรู้อีกว่าเสียงอะไร <laughs> เราก็ไม่รู้เราไม่เคยเห็น <laughs> โอ้ยมีรถขายก๋วยเตี๋ยวเรือมาด้วย
หนูได้ช็อตนะหนูได้ช็อต เนี่ยหนูได้2คลิปแล้วเดี๋ยวก็ครบ5วันนี้ได้3แล้ว แล้วถ่ายไปเรื่อยๆครบ5ถ่าย จะปล่อยวันละ5ช็อต หนูไม่มองปลาคางดำ เอานกยังอยู่ เลยที่